สวัสดีครับวันนี้ RPM Car Wash ครับเหมือนเดิมครับมิกกี้ครับ ก็มานำเสนอรถที่เคลือบแก้วไปแล้วนะฮะอันนี้ก็ยังใหม่ๆเลยนะฮะเราทดสอบว่า จะมีความลื่นใสเพียงใดวันนี้เราไม่ทดสอบแค่น้ำธรรมดาครับวันนี้เป็นแป้งครับ นี่ครับแป้งมันครับกับน้ำแป้งมัน ที่สงกรานต์จะต้องโดนกันแต่เราไม่รู้ว่ามันไม่ใช่แป้งนึกว่าเป็นดินสอพองนะฮะเรามาดูโซนนี้ก่อนฮะ ครับปกติโดนดีดๆก่อนดีดๆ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 เป็นไงสังเกตไหมครับแป้งมันก็ไม่ค่อยติดไม่ค่อยก่อไหมฮะ เรามาดูในโหมดของ macro กันครับว่าขนาดแป้งมัน ยัง hydrophobic เลยครับ เห็นไหมครับ ลื่นใส ไหลหนีหมดเลยนะครับแต่ถ้า เป็นน้ำแป้งราดเหรอครับน้ำแป้งราดดูครับ มาลองที่ฝากระโปรงครับ เห็นอะไรไหมครับ ไม่ติดนะครับ และที่ สำคัญนะครับก็ยังคงเป็น hydrophobic อย่างที่ผมพูดไว้นะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับตอนนี้ เรามาดูกันว่าถ้าสาดน้ำสาดแป้งเข้าไปเลยแล้วกันเป็นยังไงเข้าที่ตัวดูเลยครับประตูครับป๊าบ ก็ไหลลื่นหมดเกลี้ยงนะฮะหมดจดครับเอาไปเลยประตูนู้นประตูนึงเอาประตูนึงครับเต็มๆเลยครับ โอ้โหกลัวที่ไหน นะครับตอนนี้โดนกระจกมั่งโดนกระจกมั่งฮะ ไม่เหลือครับสบายตอนนี้เอาน้ำราดเลยครับน้ำถังเล็กครับ สบายสบายครับเราราดที่ตัวนี้ดูครับ ราดธรรมดาครับ โอเคนะครับนี่สาดแล้วเรียบร้อยตอนนี้ไม่สะใจครับเหมือน สงกรานต์เลยครับเจอถังใหญ่เข้าไปครับ สาดเข้าตรงนี้เลยครับ ตามนะครับ เห็นน้ำไหมครับร่วงพราวมากเลยครับโอเคครับถึงเวลาฉีดน้ำครับ ล้างครับผม สังเกตครับฉีดที่ฝากระโปรงครับน้ำยังคงไหลลื่นเหมือนเดิมฮะ ยังคงเร็ว อยู่กับที่ครับอยู่กับที่ครับอยู่กับที่ครับ อยู่กับที่ครับ สังเกตครับน้ำ ไม่เกาะครับ ออกครับ มาดูครับ hydrophobic เหมือนเดิมครับ ไม่มีผลครับ โอเคนะครับ RPM Power ครับ น้ำยังคงลื่นใสเหมือนเดิมครับโอเคครับ ตอนนี้ก็ที่เหลือก็ ราดน้ำเลยทั้งคันเลยตูมตามตูมตามเลยครับผม เห็นไหมครับ เห็นนะครับ วันนี้ RPM Car Wash ขอนำเสนอความสวยงามของการ เคลือบฟิล์มแก้วแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ